อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับเกียร์ ฟอเวิร์ด นะครับค่ำคืนนี้ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคืนนี้ก็จะหยิบยกคู่ที่น่าสนใจมาฝากกันเหมือนเดิมครับหนึ่งคู่ที่น่าเชียร์นะครับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเละเทะจริงๆ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเอาส์บวกเนี่ยจะโดนไลป์ซิกเละเทะขนาดนั้นนะครับก็ไม่เป็นไรครับถือว่าหยุดสถิติของเราไปนะครับวันก่อนหน้านั้นแตกกันมายาวๆนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้ครับแก้หนักๆเน้นๆให้นะครับอยากรู้ว่าเป็นคู่ไหนดูคลิปนี้กันให้จบแล้วกันนะครับและฝากทุกคนด้วยนะครับเคาะจอสองครั้งเป็นหัวใจหนึ่งดวงช่วยกันหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเซฟคลิปไว้ดูย้อนหลังให้ผมด้วยแล้วกันนะครับและก็สำหรับเพื่อนที่สนใจที่อยากจะได้แนวทางแบบคัดละเอียดคัดเน้นๆแบบใส่ใจเข้ามาตามได้นะครับที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีคำอธิบายอยู่ใต้รูปโปรไฟล์นั่นแหละก็เอาไปเพิ่มเพื่อนแล้วมาเจอกันในบ้านสีเขียวแล้วกันนะครับมามาเลยดีกว่าครับค่ำคืนนี้ผมขอไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยแล้วกันนะครับเป็นคู่ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซน่อลจะต้องเปิดบ้านพบกับคริสตัล พาเลซนะฮะ คู่นี้ครับมองดูจากผลงานกันก่อนนะครับแน่นอนครับวันนี้อาร์เซน่อลผลงานดีมากๆนะครับปีนี้อาร์เซน่อลเล่นมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวเป็นนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลนอกนั้นชนะทั้งหมดนะครับแล้วก็มีเสมออยู่นัดเดียวเกมที่อาร์เซน่อลเสมอเนี่ยเสมอกับแมนซิตี้และที่สำคัญครับผลงานในนัดล่าสุดเนี่ยสุดโหดเลยนะฮะด้วยการที่เปิดบ้านถล่มแอตเลติโกมาดริดไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ในขณะที่ทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับอย่างคริสตัล พาเลซผลงานดู ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเพราะว่าในห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่สองนัดนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้คาบ้านให้กับ เอ อี เค ลาคาน่าไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนครับถ้าพูดกันถึงในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับวันนี้อาร์เซน่อลเองก็ยังดูว่าเอ่อพร้อมกว่านะ เพราะว่านักเตะที่เจ็บๆของอาร์เซน่อลเนี่ยก็เป็นนักเตะรายเดิมๆนะครับพวกไคฮาวเวสนะครับพวกทางด้านมาร์ตินโอเดการ์ดมาดูเอเคอะไรเงี้ยครับแต่นอกนั้นเนี่ยตัวจริงๆเนี่ยลงได้หมดเลยนะนะครับแต่ที่เสียหายไปเพิ่มเติมก็มีแค่กาเบรียลมากาเยสนะครับวันนี้อาจจะใช้ทางด้านของมอสเกล่าลงแทนเท่านั้นเองตัวหลักพวกคาราฟิโอลี่ก็ยังพร้อมนะซูบิเมนดี้เดแคนไรซ์ซาก้าโยเคเรสมาติเนลลี่นะครับโอ้โหวันนี้มาครบจริงๆในขณะที่พาเลสครับนัดที่แล้วนะครับมีการ rotation อยู่บ้างนักเตะบางรายนะครับวันนี้ก็น่าจะฟิตเต็มถังนะครับตัวผู้เล่นน่าจะพร้อมเอ่อในเรื่องของเอ่อนักเตะที่เจ็บนะครับพวกทางด้านของชิคดูคูเร่ก็ยังเจ็บอยู่นะครับก็คงจะยังไม่ได้ลงเนาะวันนี้ผมเชื่อว่าเกมวันนี้ครับพาเลสเองเป็นรองก็จริงนะครับแต่ด้วยเกมที่แล้วอ่ะผมว่าพาเลสเขาเล่นแบบค่อนข้าง safe นะเพราะเขาเชื่อว่าเกมที่จะเจออาร์เซนอลวันนี้ เขาจะค่อนข้างเน้นนะนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้พักไม่เยอะนะครับแต่ผมว่าความฟิตเนี่ยฟิตกว่าอาร์เซน่อลแน่เพราะอาร์เซน่อลเองก็ได้พักน้อยเหมือนกันพักแค่สองวันเองนะครับแล้วแนวรับแบบที่บาดเจ็บไปของอาร์เซน่อลอย่างมากาเยสเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาก็ได้นะครับแล้วพอมาดูในเรื่องของแนวโน้มตลาดในเรื่องของกระแสเนี่ยจะสังเกตว่าแนวโน้มคู่นี้ดูค่อนข้างจะชัดเจนมากๆนะครับไปทางอาร์เซน่อลชัดๆเลย นะครับผมว่าคู่นี้ดูแปลกๆนะ ทุกอย่างดูดีกว่าแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมมองเนี่ยผมว่าวันนี้อันตรายนะครับและที่สำคัญถ้าเราย้อนไปดูผลงานของพาเลซจริงๆเนี่ยพาเลซปีนี้เล่นกับทีมใหญ่ได้ดีนะครับหลายนัดที่พาเลซเล่นกับทีมใหญ่เนี่ยค่อนข้างเล่นดีอย่างเกมเจอลิเวอร์พูลเนี่ยก็ชนะลิเวอร์พูลได้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าพาเลซยุคนี้เนี่ยเจอกับทีมใหญ่เล่นได้ดีโอกาสที่วันนี้อาร์เซนอลจะชนะได้เพียงแค่ประตูเดียวผมว่ามีค่อนข้างสูง นะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ครับมองได้เลยครับที่คริสตัล พาเลซจะบุกมาและไม่แพ้เป็นอย่างน้อยหรือถ้าแพ้จริงแพ้แค่ประตูเดียวเราก็ฟินกันอยู่หนึ่งหูไม่มีปัญหาแน่นอนก็ฝากด้วยแล้วกันครับกับหนึ่งคู่ในค่ำคืนนี้ใครที่ชอบเหมือนกันตามได้เลยส่วนใครที่อยากได้แนวทางที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ไปตามในบ้านของผมได้ครับบ้านฟุตบอล ฟอเวิร์ด เจอกันในบ้านครับสวัสดีครับ